โรงเรียนบ้านด่านราษฎรบำรุง ตำบลโคกตีค้อง อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว ขอเสนอละครเตือนใจให้รักแม่ เรื่องน้ำตา
เฮ้อร้อนก็ร้อน เหนื่อยก็เหนื่อย วันนี้ขายของไม่ดีเอาซะเลย แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนเป็นค่าเทอมไอ้แก้วมันเนี่ย
เฮ้ยทางนี้ไว้แบงค์ ของที่กูอยากได้อยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่นี่ไงวะแหม ทำเป็นใจร้อนไปได้
เจ๋งว่ะเพื่อน เออ แต่วันนี้กูไม่มีเงินเลยนะเว้ย
ไม่เป็นไรเพื่อนแต่รอบหน้ามึงต้องมีให้กูนะเว้ย
โอเคเพื่อน ขอบใจมากว่ะ เอยแก้วกูไปอ่านละแล้วเจอกัน
เออ นี่ก็ค่าน้ำ นี่ก็ค่าไฟจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเขาเนี่ย เยอะแยะไปหมด นี่ก็เย็นมากแล้ว แก้วทำไมมันยังไม่มาอีกวะเนี่ย
แม่วันนี้เป็นอะไรกินมั่งนี่หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เออ มีแกงส้มลูก มาลูกมาเดี๋ยวแม่หาให้
ฮะอะไรนะแกงส้มอีกแล้วเหรอแม่ เบื่อชิบเป๋งเลยโอ้ แม่ขอตังค์หน่อยดิ
แม่เพิ่งให้เองไปเมื่อเช้าหมดแล้วเหรอลูก
ก็หมดแล้วดิงั้นจะขอเหรอ โอ้พูดไม่รู้เรื่องเลยแม่เนี่ย
แม่ไม่มีหรอกลูก
อะไรนะไม่มีเหรอ
แก้วอย่าทำอย่างนี้เลยลูก พอแล้ว พอแล้วลูกอย่าทำอย่างนี้
แม่ไปเอาเงินมาให้แก้วเดี๋ยวนี้เลยนะแก้วต้องการที่เงินเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลย
แม่ไม่มีจริงๆนะลูก วันนี้แม่ขายของไม่ได้เลยแก้ว
โอ้ยแล้วกูจะทำยังไงวะเนี่ย เงินก็ไม่มี เบื่อก็เบื่อไปดีกว่าเว้ย เซ็งเว้ยเงินก็ไม่มีทำยังไงวะเนี่ยของก็อยากได้เฮ้ยคานจริงเลยเว้ยแม่นี่หาเงินไม่ได้เลยลำเบื่อว่ะ ดูเซ็งๆเป็นไรวะแก้วเออกูอยากยาว่ะมึงมีไหมวะช่วยกูหน่อยดิ กูทนไม่ไหวแล้วว่ะกูจะลงแดงแล้วเนี่ย
มีดิวะเพื่อนปะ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  เดี๋ยวกูพามึงไปขึ้นสวรรค์
หยุดนะ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ไปไปไปพวกเองนี่เนอะนอนบ้านสบายสบายไม่ชอบก็ไปนอนในคุก
โอ้ยผมเจ็บนะเบาๆหน่อยดิพี่
คุณตำรวจคะปล่อยลูกดิฉันเถอะนะคะอย่าจับลูกดิฉันไปเลยนะคะ จับดิฉันไปแทนลูกไม่ได้เหรอคะคุณตำรวจ
ใจหรอกยาย ลูกยายทำผิดก็ต้องรับโทษเอง
โธ่แก้วลูกแม่ไม่น่าคิดสั้นทำอย่างนี้เลยนะลูก
ตัวโสมกาย ที่ คือแรงงานที่เข้มแข็ง กล่อมเจ้าเล่าเรียนให้ภาคเพียรให้ทุกสิ่ง ถึงตัวจะกิน ขอให้ลูกสบาย ร่วมกายไม่เคยจะท้อ จะคอยจะร้องเพียงใด เก็บเงินค่าเทอมส่งเจ้าให้มีการศึกษา น้ำประปา รวมทั้งค่าไฟ สิ้นเดือน เพื่อนแล้ว มั่วสุมเสพของมึนเมา สูบกัญชาดมน้ำตา กินเหล้า ทุรนทุราย แทบขาดอยู่กลางโลงแดง